อาจารย์คะหนูขอถามค่ะ
ค่ะ
ว่าลูกสาวหนูเนี่ยจะมีจะหายป่วยไหมคะตอนเนี้ย
ลูกสาวหนูจะหายป่วยไหม
หรืออาการเป็นยังไง
โอเค อ่า ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม แล้วก็ใบที่สี่ อ่ะ เปิดใบที่หนึ่ง เก้าไม้เท้านะคะ ใบที่สอง สองถ้วยนะคะ ใบที่สาม แปดดาบ ใบที่สี่ แปดไม้ แปลว่ายังไง
ก็ยังป่วยอยู่ค่ะต้องมีการไปหาหมอเรื่อยๆ
อืม
แต่ก็จะดีขึ้นแต่มันก็รอหน่อย
อืม ถูกต้อง มันก็ก็ได้ แล้ว แล้วลียาจะแปลว่ายังไง
ก็มองว่าแม่เป็นทุกข์อย่างมากเลยในเรื่องความเจ็บป่วยของลูกเนี่ย มองว่าหาย มองว่าเป็นรอระยะเวลาค่ะ ไม่ไม่ได้หายแบบ
ใช้เวลา
กะทันหันใช้เวลา
อืม แล้วตูนล่ะจะแปลว่ายังไงเขาหายไหม
ก็ถ้าเร็วๆถ้ามันไปจบที่แปดไม้ก็มองว่ามันจะดีขึ้นนะคะ
อ่า ถูกต้องนั่นแหละ
สรุปที่แปดไม้
ใช่ค่ะ ถูกต้องก็คือหายทีเนี้ย ถ้าเราจะแปลให้มันได้อรรถรสมากขึ้น เราก็ต้องเอาความหมายโยง โยง โยง โยงไปเรื่อยๆ อย่างก้าวไม้เนี่ย คือความทุกข์ของแม่ก็ได้ เพราะรักลูกมากเนาะ สองถ้วยรักลูกห่วงลูก แปดดาบ โอ้ ก็ไม่ค่อยจะให้ลูกได้แบบออกกำลังไหม หรือการแสดงอะไรที่โลดผล คือเหมือนตีกรอบลูก รักลูกตีกรอบลูกมากเกินไปหรือเปล่าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน้องเนี่ยน่าจะไม่ได้ออกไปข้างนอกสักเท่าไหร่ไหม ไอ้เจ็ดไม้ไอ้
อืม
ไอ้แปดไม้เนี่ย มันน่าจะแปลว่าการออกไปรับบรรยากาศข้างนอก รับเพื่อจะให้เด็กเนี่ยเกิดภูมิต้านทานนะ เพราะว่าเด็กอยู่แต่ในบ้านหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะอาจารย์ไม่ให้ออกเลยค่ะ
อ่า เห็นไหม แปดดาบมันคือถูกจำกัดพื้นที่นะคะ เพราะฉะนั้นน้องเนี่ยถูกจำกัดพื้นที่อยู่ ถูกประคบประหงม สองถ้วยด้วยความรัก กลัวโน่นกลัวนี่ เออ กลัว เออ เดี๋ยวมีเชื้อโรค เออ เดี๋ยวโน่น เดี๋ยว เดี๋ยวนี่มันกลายเป็นเด็กไม่มีสังคม นะ เด็กไม่มีสังคม เพราะเรารักลูกมากเกินไป เพราะฉะนั้นไพ่เนี่ยถ้าอยากให้ลูกหายป่วยอ่ะ แปดไม้แปลว่าต้องออกไปข้างนอกไปรับบรรยากาศข้างนอก มีสังคมบ้าง ออกกำลังกายก็ได้ อย่าอยู่นิ่งๆแบบเนี้ย คือมันนิ่งไง เขาไม่มีความเคลื่อนไหวอ่ะ เขาก็เลยกลายเป็นภูมิแพ้ เออ ภูมิแพ้ ภูมิต้านทานเขาไม่แข็งแรง เขาจึงป่วยบ่อยและป่วยเรื้อรัง ถ้าจะแก้ปัญหาให้ลูกหายนะนั่นแหละ หนูต้องทำแบบนั้นน่ะ
ค่ะอาจารย์
อ่า ก็ประมาณนี้
เข้าใจยัง
อ่ะโอเคยังทีนี้ เที่ยงพอดีแล้ว <laughs> โอเคนะทางงานจบจบคอร์สพอดีเนาะ อาจารย์ขออวยพรให้ทุกคนไปพยายามแล้วทุกคนเป็นหมอดูได้โอเคนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สาธ
ขอบ
ุ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ